รียกว่า
สวัสดีครับผม
เป็นข้าวหมูแดง
มา
แล้วก็
เรามากินข้าวหมูแดง
ปะฉีกไก่ก็คือไก่นึ่งเกลือเนาะ
ปลาชิไก่ ไก่นึ่งเกลือ กินเหมือนกันเลยกับยายฮะ
โอ้เอียงแบบนี้พี่น้อง คือถ้วยเขามันสูงอะเนาะก็ตั้งตั้งกล้องไม่ได้
นี่ไง
อันนี้คือน้ำจิ้มนะ อ่าเนี่ย
หมูหวาน ถ้าบ้านเราก็หมูหวาน
ใช่หมูแดง
หมูแดงหมูหวาน
กินเลยพี่น้องกินเลย
อืม
อือหือ
อร่อย
น้ำจิ้มเขา น้ำจิ้มเขานะเนี่ย วันนี้มากินที่ต่ายกาหลอก กินเสร็จแล้วก็จะไปดูไฟแสงสี อ่าวันไหว้พระจันทร์
ครับ เครื่องดังเรื่อง
วันนี้ไฟแสงสียิ่งใหญ่มาก หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง ช่วงวันไหว้พระจันทร์
อย่างบ้านเรา บ้านเราวันนี้ก็ออกพรรษา
ใช่ เราลืมไปถ่ายตรงบ้านที่โรงเรียนออสการ์ ที่ตรงนั้นอ่ะ
แล้วเราออกไปนี่ก็ได้
อืมลืม
ครับ
ไก่เขานิ่มๆไก่ไม่แข็ง เห็นไหม คนฮ่องกงอ่ะ เขานึ่งไก่น่ะกระดูกจะมีเลือดอยู่เลยนะ นี่แหละไก่เขาถึงจะนิ่ม ไม่แข็งถ้านึ่งจนกระดูกไม่มีเลือดเนี่ยจะแข็งเลยแหละ
แซ่บพี่น้องมาได้ครับ เขาเวลาเขานึ่งเขาตั้งเวลาเนาะ
ตั้งเวลา บางทีนึ่งยี่สิบนาทีปิดไฟแต่ไม่ต้องเปิดฝา แล้วก็ครอบฝาไว้ประมาณห้านาทีหรือสิบนาที ค่อยเปิดฝาเขาจะรู้เลย
น้ำจิ้มไก่
เราก็ต้องรู้ด้วยว่าไก่เนี่ย ตัวละกี่โลมันจะนึ่งยังไง
ใส่อย่างนี้เลย ซดบัดเนี่ย แซ่บ
วันนี้วันหยุด
กับผัก
วันนี้วันพุธด้วยเนาะเนาะ วันพุธวันหยุด พุธสิ
อ่ะ อังคาร
อังคารเหรอ
อืม
โอ้วันอังคาร วันวันไหว้พระจันทร์ก็เลยหยุดเป็นวันนักขัตฤกษ์วันอังคาร วันนี้หมูแดง ตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่ายสามบ่ายสามโมงแล้วเนาะ
สามที่ในสี่โมงกว่าแล้ว
อืมใช่เหรอ
อืม
ไอ้สาวบอกสี่โมงกว่าแล้ว อืม หวานกำลังพอดีเลยไม่หวานมาก
กินแซ่บวนไปพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่ไก่ก็หมูบ่บ่หมูก็เป็ด
อืม แต่ช่วงนี้ยายไม่กินเป็ดเพราะว่าถ้ายายกินเป็ดแล้วยายจะไอ
ยายกิน
ยายแพ้เป็ด แล้วยังเป็นอาหารที่ยายชอบมากเลยนะเป็ดปักกิ่งอ่ะย่างอ่ะ
อืม
เป็ดปักกิ่งย่างอร่อยมากเลยนะฮ่องกงอ่ะ
เขาก็ทำอร่อย
จริงๆแล้วพวกเป็ดไก่เนี่ยขึ้นชื่อเลยฮ่องกงอ่ะอร่อยทุกร้าน
อร่อย นะครับอร่อยนะฮะ
อืมอร่อยทุกร้าน เพราะว่าฝีมืออ่ะเขาใช้ฝีมือมากเลย
อืม
คือหมดไปเถอะล่ะ
โอเคครับจบคลิปไปชำนีพี่น้องเลยเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยานาค่ะ